พระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณคณะกรรมการลูกศิษย์ลูกหาอุบาสกอุบาสิกาทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอบคุณพี่น้องชาววัดสุปริธารามที่สละเวลามีค่าสละเงินเข้าชมทีมงานศรรามน้ำเพชรขอบคุณความรักความเมตตาความศรัทธาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของเจ้าชายแห่งวงการลิเกพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเกและคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศเกิดเป็นคนควรมีค่า อย่างก้าวหน้าอย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณบัดนี้
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษและวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย พระเอกแจกยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนรักอเนกลาภ และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทย ทีมงานศรรามน้ำเพชร พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผล